ครับสวัสดีครับผม ชื่อทวีปดวงนิมิตนะครับ เป็น ครูภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านด้านงานแกะสลักไม้นะครับ ประวัติที่ทำมาแต่แรก ก็คือตั้งแต่ ผมเรียนจากโรงเรียนประถมวิทยาคารตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป เจ็ด ช่วงป ห้า ถึงป เจ็ด เนี่ย มีอาจารย์เข้ามาสอนการเขียนลายไทยและแกะสลักพื้นฐาน ของ ไอโรงเรียนประถมวิทยาคารและ ผมก็ได้เริ่มฝึกการเขียนลายไทย ตั้งแต่ตอนนั้นโดยแต่โดยที่ที่บ้าน ในชุมชน ผมมีงานแกะสลักไม้เป็นอาชีพตอนนั้นเป็นอาชีพหลักอยู่ ผมก็เลยพอวันหยุดวันอะไรก็ไปช่วย แม่ หัดแกะสลักด้วยพอขึ้น พอจบป เจ็ด แล้วพอขึ้นมัธยมศึกษา มศหนึ่งนะครับตอนนั้นมศหนึ่งโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยตอนนั้นคือค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น ก็คือตอนนั้นก็จะต้องช่วยแม่ค่อนข้างจริงจัง จริงจังก็มันจะเป็นพวกโต๊ะหมู่บูชาก่อนอะไรก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ผมไปเรียนต่อเทคนิคช่างกลโรงงานแผนกช่างกลโรงงาน แล้วก็ก็ได้ทักษะการทำเหล็กทำอะไรพวกนี้ผมก็มาพัฒนาการทำสิ่วทำอะไร แล้วต่อจากนั้นมา ก็พอดี จะฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแต่ประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ผมก็เข้าไปรับจ้างทำตรงนั้นด้วยแล้ว หลังจากนั้น ผมก็ ไปอุปสมบทอยู่พักหนึ่ง แล้วก็พอสึกออกมาผมก็ติดตามพวกรุ่นพี่ไปทำ แกะพวกหน้าต่างบานประตูโบสถ์ตามต่างจังหวัดต่างๆแต่ก็คือเริ่มจากว่าเรียนรู้จากรุ่นพี่ไปเรื่อยๆหาประสบการณ์เรื่อยๆจนมีความชำนาญพอสมควรพอดีทางประเทศบรูไน เขาต้องการตำแหน่งช่างแกะสลักไม้ ซึ่งตอนนั้นผมก็สมัครเข้าไป สมัครเข้าไปคนเดียวก่อนแล้วผมก็ไป ไปทำเป็นเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ แต่ผมอยู่แผนกช่างแกะสลักไม้ พอตอนหลังบริษัทขยายเติบโตขึ้นผมก็พา ชวนพวกรุ่นพี่รุ่นน้องในในหมู่บ้านในตำบลเนี่ย ก็ไปร่วมงานผมทำงานตรงนั้นอยู่ที่อยู่สิบเอ็ดปี แล้วหลังจากกลับมาแล้วตอนนั้นอายุผม อยู่ที่ประมาณสามสิบหก สามสิบหกปีตอนนี้พอกลับมาคือไปต่างประเทศนะมันจะเป็นมันจะเป็นลายลายสากลลายดอกไม้ลายหลุยลายอะไรเงี้ย พอกลับมาตอนนี้ผมก็ศึกษาทางด้านลายไทยโดยเฉพาะเลยโดยที่ว่า มีคนมาว่าจ้างไปเป็นลูกน้องเขาก่อนซึ่งมันเป็นลายของกรม ทางกรมศิลปากรเป็นคนออกแบบรูปแบบมา แล้วก็แกะงาน ตามรูปแบบนั้นๆก็คือตอนนั้นก็ทำเป็นทีมแต่เป็นลูกน้องเขา แล้วตอนหลัง ก็ศึกษา ทางด้านงานรูปแบบงานด้านเขาเรียกบุษบกบ้าง อ่า แล้วก็พวกบานประตูหน้าต่างโบสถ์ภาพ แล้วตอนหลังก็มาศึกษาเกี่ยวกับ อ่าอันไหนคือศิลปะ ยุคไหนยุคไหนมันจะมีแบ่งยุคยุคศิลปะการออกมา แล้วประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ ก็มี นโยบายที่จะเริ่ม อยากจะให้เผยแพร่ ในเยาวชนในตำบลบ้านใหม่ ที่มาเรียนที่โรงเรียนประถมวิทยาคารระดับม หนึ่ง ถึงม สาม ก็ให้ผมไปเป็นครู ครูไปเป็นผู้สอน เป็นผู้สอนเด็กทีนี้ผมก็จะแบ่งว่าม หนึ่ง ให้หัดเขียนลายไทยม สอง ม สาม ก็จะให้ปฏิบัติเริ่มการใช้เครื่องฉลุไม้มั่งใช้สิ่วบ้าง คืออาจจะเป็นพื้นฐาน ผมก็ทำตรงนี้มา อยู่ เกือบสิบเอ็ดปีพอดีผมอายุหกสิบแล้วผมก็เลย หาคนอื่นมาแทน ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใหม่เขาก็เมื่อเกิดมีอะไรติดต่อมาเนี่ยเขาก็ให้ที่บ้านผมเนี่ยเขาเรียกเป็นศูนย์เรียนรู้ ตอนนี้งานแกะสลักไม้ที่เข้ามาเริ่มมาที่ตำบลบ้านใหม่เนี่ย มันก็ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าข้อมูลนี้ผมได้จาก คุณคุณยายเครือวันคิดการ ซึ่งบ้านบ้านแกอยู่ข้างๆบ้านอาจารย์สวัยตอนนั้น ท่านคุณยาย คุณยายเครือวันนี่ก็จะรู้ข้อมูลหลายๆอย่างผมก็จะถามข้อมูล ตรงนี้มางานนี้งานแกะสลักไม้เนี่ยคืออาจารย์สวัยเนี่ยท่านไปเรียนอยู่ที่ เพาะช่างพอเรียนจบแล้วแกเป็นคนพื้นที่ในตำบลบ้านใหม่หมู่ที่ห้า พอไอ้ท่านเรียนจบแล้วท่านก็รับงาน ต่างๆไป รับงาน ไอ้เกี่ยวกับงานแกะสลักไม้งานอะไรตอนนั้นคิดว่าเป็นงานปูนเนี่ยมันจะมันจะน้อย จะเป็นงานไม้เยอะช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ส่วนมากจะเป็นไม้พอจบป สี่ แล้วก็ไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำก็จะช่วยพ่อแม่ เลี้ยงน้องมั่งทำกับข้าวไปไปเกี่ยวข้าวไปอะไรประมาณนี้มันเป็นนาปี ทีนี้พออาจารย์ไสว เดชศรีเนี่ยนำ งานตรงนี้เข้ามาพวกเด็กๆก็ ก็ประมาณว่าเอ๊ะไปดูเนี่ยตาไสวนี่แกเอางานอะไรมาทำซึ่งมันแปลกในสมัยนั้น ก็จะไปดูกันอะไรกัน แต่นี้มันก็มีว่าลูกหลานของอาจารย์ไสว เขาก็จะมีความสนใจสนใจที่จะ ทำตรงนี้ ก็ขอไปขอเรียนรู้ซึ่งอาจารย์ไสวท่านก็ถ่ายทอดให้ ตอนนั้นเป็นเป็นกลุ่มเล็กๆประมาณสิบคน สิบคนเริ่มจากการเขียนลายไทยเริ่มแรกมันจะเป็นเชิงลายไทยทั้งหมด เพราะว่าเชิงลายเชิงลายไทยของตำบลบ้านใหม่เนี่ย เดิมทีมันจะเป็นของอิงกับของ ทาง กรมศิลปากร เพราะว่าท่านอาจารย์ไสวท่านเรียนมาจาก โรงเรียนเพาะช่าง ภรรยาของท่านอาจารย์ไสวเดชศรีชื่อทองขาว ท่านก็เป็นแบบหัวธุรกิจนิดนึงท่านก็ไป รับโต๊ะหมู่บูชาจากที่เสาชิงช้า โต๊ะหมู่บูชาซึ่งยังไม่ได้แกะเขาเรียกเป็นหุ่นเฉยๆเนี่ย ก็รับเอามาแกะในบ้านตอนนี้ เด็ก ชาวบ้าน ช่วงระหว่างที่ทำนาปีระหว่างนั้นจะคอยคอยนาเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็จะมา ก็จะมาฝึกทำคนไหนทำที่ว่าฝีมือผ่านแล้ว ก็จะได้ค่าค่าตอบแทน ตอนนี้พอพอทำจนเป็นแล้ว ก็จะมีการรวมกลุ่ม ก็จะมารับต่างหากแล้วก็ทำในในในครอบครัว ซึ่งหลายๆบ้านก็เป็นประมาณนี้ ตอนนี้ผมจะมา จะมาสาธิตการทำโต๊ะยอดขั้นตอนในทำโต๊ะยอดนี่ก็คือ หนึ่ง เราเอาโต๊ะที่ทางโรงงาน เขาทำเป็นหุ่นโดยที่ยังไม่ได้มีการแกะสลักมาแล้วเราจะ เขียนลาย เขียนลายลงในกระดาษแล้วเอาลายน่ะไปถ่ายเอกสาร แล้วเราจะมาใช้กาวลาเท็กซ์อ่ะ ปิด บนตัวตัวโต๊ะแล้วก็ไอ้ขั้นตอนของงานแกะสลักก็จะคือหนึ่งมีการตอก การตอกคือตอกตามเส้นเส้นลาย ที่เราเขียนไว้ แล้วก็สองคือการขุดขุดคือการขุดคือขุด ขุดให้เป็นร่องลงไปในส่วนที่เราเราไม่ได้ เราต้องการให้มันต่ำลง สามคือการแลการแลนี่คือการปาดลายให้มีการสูงต่ำมีมิติ เช่นดอกไม้ก็คือให้ดูลักษณะเป็นดอกไม้ใบไม้ก็ดูให้ลักษณะเป็นใบไม้ หน้าสิงแล้วก็กดลงไปเล็บสิง เราก็ทำให้เป็นรูปเล็บสิง แล้วก็ทางด้าน ด้านคอเป็นคอประแจจีนนี่ ก็แล้วแต่ช่างทำด้วยความชำนาญโดยที่อาจจะไม่ได้ต้องใช้เขียนลงในกระดาษแล้วไปแปะ แล้วก็ที่ทำส่วน ส่วนไอ้พื้นบน พื้นบนก็จะใช้ ไม่ต้องใช้กระดาษแปะไปใช้การ mark ตำแหน่ง mark ตำแหน่ง mark ตำแหน่งแล้วก็โดยใช้ความชำนาญของช่าง ที่จะแกะ ขึ้นมาเลย ทีนี้พอเราแกะสลักตัวโต๊ะเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งทางโรงงานเขาจะแยกแยกส่วนออกมามันจะเป็นพื้นหลัง ไอ้ตรงคอตรงคอแล้วก็เป็นบัวหลัง ซึ่งทางพอแกะเสร็จแล้วก็จะส่งกลับคืนไปทางโรงงานแล้วทางโรงงานก็ประกอบประกอบใส่พื้นหลังอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ไอ้เป็นการจบ ขั้นตอนงานงานแกะสลักครับแล้วงานต่อไปก็คือแล้วแต่ เขาจะไปทำสีทำสีมันก็จะมีประมาณว่าจะทำไอ้ สีทอง ลงร่องแดงหรือจะเป็นสีน้ำมัน อ่าสีน้ำมันจะมีสีโอ๊กสีประดู่อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการแล้วไอ้ไอ้อยู่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งอันนั้นผมไม่ได้ทำครับเอ่อถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องงานแกะสลักไม้ของตำบลบ้านใหม่ ก็มาที่บ้านผมได้นะครับพันธมิตรโดยมิตรบ้านเลขที่ห้าหมู่หก นะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือใครจะมาจ้าง ใครใครอยากจะมาจ้างทำชิ้นงาน เรื่องงานแกะสลักไม้ก็มาติดต่อได้นะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม เจ็ด สาม หก ศูนย์ ครับ